ตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่1ธันวาคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดผลหวยด้วยนะครับสนใจติดต่อโฆษณาพูดคุยกันได้นะครับ @ID Line หรือสแกน QR Code ไปทักทายกันนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่1ธันวาคม เลข5ตัวออก74507 74507เลข3ตัวบนออก507 507เลข2ตัวบนออก07 07เลข2ตัวล่างออก09 09 09ครับพี่น้องครับ